สวัสดีค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu อีกแล้วค่ะ อาหารนานาชาติเป็นเรื่องง่าย และทำได้เองที่บ้านของเรา ถ้าคุณดูช่องนี้ค่ะ วันนี้ชวนมาทำอาหารไทยค่ะ เป็นอาหารไทยปักษ์ใต้ของเรานะคะ หมูฮ้องหรือว่าหมูฆ้อง เรารู้จักกันดีในชื่อของอาหารจากภูเก็ตนะคะ หมูฮ้องวันนี้เป็นสูตรของที่บ้านป้าอิ๋วเองค่ะ เป็นอาหารที่กินมาตั้งแต่จำความได้เลยนะคะ สูตรของที่บ้านจะไม่มีน้ำแกงนะคะ แต่จะเป็นซอสขลุกขลิกแบบนี้ค่ะ หมูสามชั้นนุ่มๆ อยู่ในซอสอบเชยที่หอมอร่อยแบบนี้ ใครที่ได้ทานสักครั้งหนึ่งรับรองจะติดใจค่ะ เรามาลงมือทำกันนะคะ เนื้อหมูสามชั้นนะคะ เราใช้ส่วนท้องค่ะ ที่ซื้อมาวันนี้นะคะ ติดซี่โครงมาด้วย แต่เราจะไม่ใช้นะคะ ป้าอิ๋วจะแล่เอาไว้ทำเมนูอื่นค่ะ หมูสามชั้นทำให้เป็นปกตินะคะ ก็คือล้างเขาให้สะอาดค่ะ เทคนิคของบ้านป้าอิ๋วคือจะเอาเกลือถูๆเขาแล้วล้างสองสามน้ำนะคะ ส่วนตัวซี่โครงก็แล่เอาไว้ทำเมนูต้มตุ๋นอะไรก็ว่าไปนะคะ เนื้อหมูสามชั้นเราจะหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆค่ะ หั่นเป็นชิ้นประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะพักหมูสามชั้นไว้ก่อนค่ะ เราจะมาเตรียมซอสกันนะคะ ซอสนี้เราจะใช้สำหรับการหมักหมูสามชั้นนะคะ ก็จะมีน้ำตาลทรายขาวค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง แล้วก็น้ำตาลทรายแดง หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งเช่นกันค่ะ ใช้เกลือป่นครึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ สัดส่วนความเค็มแบบนี้ให้ไว้คร่าวๆนะคะ ให้เราไปปรับรสกันตามชอบเลยค่ะ กระเทียมค่ะ เราใช้กระเทียมจีนนะคะ สี่กลีบ บุบพอหยาบๆแล้วใส่ลงไปค่ะ รากผักชีวันนี้ใช้จากที่แช่แข็งนะคะ ประมาณ สองถึงสาม รากค่ะ ใครสามารถหารากผักชีแบบสดได้ก็จะดีมากเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ลืมถ่ายวิดีโอนะคะ ก็คือใส่กานพลูโป๊ยกั๊กแล้วก็อบเชยค่ะ เสร็จแล้วใส่เนื้อหมูลงไปขยำให้เข้ากันค่ะ หมักทิ้งไว้ในตู้เย็นประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วเรามาตั้งกระทะใส่น้ำมันประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเอาหมูสามชั้นที่เราหมักไว้ลงไปจี่ค่ะ การที่เราเอาหมูไปจี่กับน้ำมันก่อนแบบนี้นะคะ ก็เพื่อให้ผิวรอบด้านของชิ้นหมูเขาสุกค่ะ ความสำคัญก็คือหลังจากนี้เราจะตุ๋นเขานะคะ หมูที่ถูกเซียให้สุกก่อนแล้วก็จะกักเก็บความอร่อยความชุ่มชื่นของเนื้อหมูไว้นะคะ เวลาเราตุ๋นเขาก็จะมีความอร่อยมากกว่าค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่เราผัดเนื้อหมูก่อนแบบนี้เราก็จะได้ผัดให้เครื่องเทศที่เราใส่ลงไปหอมไปด้วยนะคะ เครื่องเทศที่พูดถึงนั้นก็คือโป๊ยกั๊กอบเชยแล้วก็กานพลูค่ะ รวมทั้งกระเทียมแล้วก็รากผักชีด้วยนะคะ จีจีกลับกลับชิ้นหมูเขาให้ครบทุกด้านนะคะ เมื่อเราเห็นว่าชิ้นหมูเนื้อตึงได้ที่แล้วเราก็ใส่น้ำร้อนลงไปค่ะ ใส่ในปริมาณที่แค่พอท่วมชิ้นหมูนะคะ คราวนี้เราใส่ Sai Eeuu ดำลงไปเล็กน้อยค่ะ ประมาณหนึ่งส่วนสี่หรือว่าหนึ่งส่วนสองช้อนชานะคะ ใส่เพื่อที่จะแต่งสีของหมูฮ้องให้สวยมากยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วเราจะปิดฝาตุ๋นไฟอ่อนเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงค่ะ ครบเวลาแล้วเปิดฝาออกดูได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ หมูฮ้องสูตรที่บ้านนะคะ จะต้องหน้าตาขลุกขลิกแบบนี้นะคะ ไม่มีน้ำเยอะค่ะ ถ้าใครเคี่ยวแล้วเปิดฝาออกมายังมีน้ำเหลืออยู่นะคะ ก็ให้เคี่ยวต่อจนได้ขลุกขลิกแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งเวลาในการเคี่ยวกับการที่น้ำเหลือแค่นี้จะทำให้หมูของเรานุ่มกำลังดีเลยค่ะ แบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะ ไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ หมูฮ้องสูตรนี้ของบ้านป้าอิ๋วนะคะ ใครที่ได้ทานทุกคนจะต้องอร่อยติดใจ แล้วก็ขอสูตรกันแทบทุกคนเลยค่ะ เครื่องปรุงมีไม่มาก แล้วก็ทำไม่ยากด้วยนะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับหมูสามชั้นต้องไม่พลาดเมนูนี้เลยค่ะ ลองไปทำทานที่บ้านกันนะคะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu กับเมนูอื่นๆได้เรื่อยๆค่ะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูอร่อยๆบ้านป้าอิ๋วนะคะ สวัสดีค่ะ